สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ คอลัมน์เมืองไทย สามร้อยหกสิบ องศามานำเสนอครับ ก้าวไกลพล่าน ดันนิรโทษล้างผิดพ้นคุก ช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาจะเห็นการเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลในลักษณะที่ร้อนรนจนผิดสังเกต กับการจะผลักดันพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ซึ่งคาดว่าหากเป็นไปได้ก็น่าจะเสนอเข้าสู่สภาในสมัยประชุมหน้า ซึ่งเป็นสมัยประชุมเพื่อพิจารณากฎหมาย ก่อนหน้านี้ราว สี่ห้า วันที่ผ่านมา ระดับแกนนำของพรรคก้าวไกลได้เดินสายขอความเห็นและแลกเปลี่ยนกับคนในแวดวงการเมืองกลุ่มการเมือง และเท่าที่มีการเปิดเผยออกมาก็คือ กรณีที่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลและคณะ ได้เข้าพบกับอดีตพระพุทธอิสระ เจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยเพื่อขอความเห็นและขอความสนับสนุนในร่างกฎหมายดังกล่าวมาแล้ว สำหรับร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่บุคคล ซึ่งได้กระทำความผิดอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองพศที่พรรคก้าวไกลกำลังผลักดันเข้าสภา แม้ว่าในตอนนี้ยังไม่ทราบรายละเอียดมากนักเพราะอยู่ในขั้นของการรับฟังความคิดเห็นและขอเสียงสนับสนุน แต่เมื่อพิจารณาจากท่าทีและความน่าจะเป็น เมื่อดูจากตัวบุคคลของพรรคผู้สนับสนุนพรรครวมไปถึงบุคคลที่พรรคสนับสนุนที่ถูกดำเนินคดีถูกตัดสินจำคุกรวมไปถึงกำลังจะถูกจำคุก โดยเฉพาะความผิดที่เกี่ยวกับความผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แล้วเชื่อว่าน่าจะเหมารวมความผิดในเรื่องดังกล่าวเข้าไปอย่างแน่นอน ขณะเดียวกันที่น่าจับตาก็คือพรรคก้าวไกลยังถูกทนายความอิสระและเป็นอดีตทนายความของอดีตพุทธอิสระร้องศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรค จากข้อกล่าวหาว่าล้มล้างการปกครอง จากกรณีเสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่พศเพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง โดยใช้เป็นนโยบายหาเสียงเลือกตั้ง และยังดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญได้กำหนดนัดไต่สวนพยานบุคคลในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ อีกทั้งจากข้อมูลจากปากของอดีตพุทธอิสระยังระบุว่า พรรคก้าวไกล ยังมีคดีล้มล้างการปกครองที่ยังอยู่ในการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญรวมทั้งยังมีคดีปอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองและมาตราหนึ่งหนึ่งหก ที่เจ้าของพรรคและคดีที่หัวหน้าพรรคพร้อมพวกต่างล้วนต้องขึ้นศาลไปรับฟังการตัดสินกันอีกหลายคน ที่รอต่อคิวอยู่ไม่ต่ำกว่าสิบคน อาจเป็นเพราะคนพรรคก้าวไกลมีคดีหนึ่งหนึ่งสองอยู่มากมายดังกล่าว เจ้าของพรรคและหัวหน้าพรรคเฉพาะกิจจึงร้อนรนอยากหาคนสนับสนุน ให้ผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรมโดยเฉพาะมาตราหนึ่งหนึ่งสองต้องนิรโทษให้ได้ เพราะกลัวเจ้าของพรรคและบริวารติดคุกไงล่ะ จึงต้องบากหน้ามหาพุทธอิสระ อดีตพุทธอิสระตั้งข้อสังเกตหลังการเข้าพบของนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกล ก่อนหน้านี้และหลังจากนั้น ก็โดนบรรดาผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลหรือด้อมส้มโพสต์โจมตีด่าทออย่างรุนแรง ขอเตือนว่าหากยังทำปากกล้าขาสั่นเข้ามาคอมเมนต์ด่าพุทธอิสระอยู่อีก จะนำหลักฐานเด็ดที่ออกมาจากปากหัวหน้าพรรคก้าวไกลเองไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญที่มีคำสั่งให้ไต่สวนพยานบุคคลในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องพิจารณาคดีชั้น สาม ศาลรัฐธรรมนูญตามที่ทนายของพุทธอิสระไปยื่นคำร้องกรณีพรรคก้าวไกลมีพฤติกรรมล้มล้างการปกครองดังที่ปรากฏเป็นข่าว จากคำพูดของพุทธอิสระและในความเป็นจริง ทำให้ได้เห็นว่า เวลานี้มีแกนนำพรรคก้าวไกลตั้งแต่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรครวมไปถึงสสของพรรคนี้หลายคน ที่กำลังถูกดำเนินคดี หลายคนในจำนวนนั้นมีคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองติดตัวและกำลังจะมีการทยอยพิพากษาในอีกไม่นานนี้ หรือแม้แต่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ ที่เชื่อว่าเป็นเจ้าของพรรคก้าวไกลตัวจริง ก็มีคดีหนึ่งหนึ่งสองและถูกตัดสิทธิการเมืองสิบปี จากข้อมูลดังกล่าวทำให้หลายคนเริ่มปะติดปะต่อให้เห็นภาพว่า นี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เห็นการเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลในลักษณะที่ว่า เป็นอาการที่ร้อนรน สำหรับความพยายามผลักดันเสนอร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมซึ่งเชื่อว่าจะมีเนื้อหาลบล้างความผิดผู้ที่ถูกดำเนินคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองไปด้วย อย่างไรก็ดีนายรังสิมันต์โรมสสพรรคก้าวไกลย้ำว่า หากดูเนื้อหาสาระทั้งหมดของร่างพระราชบัญญัตินิรโทษของพรรคที่เสนอแล้ว จะเห็นได้ว่าไม่มีการเลือกปฏิบัติให้กับใครทั้งนั้น แต่ต้องการทำให้กฎหมายสามารถทำรงความยุติธรรมให้กับทุกคนในความเป็นจริง คนที่จะได้รับประโยชน์จากการนิรโทษกรรมไม่จำกัดอยู่แค่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่ทุกคนที่เข้าเงื่อนไขล้วนมีสิทธิ์ได้รับการนิรโทษกรรม แม้แต่คนของพรรคเพื่อไทยเอง ที่วันนี้หลายคนไม่ได้รับสิทธิพิเศษเหมือนคนชั้น สิบสี่ หลายคนถูกดำเนินคดีกลั่นแกล้งทางการเมือง ซึ่งน่าเสียดายที่เรายังไม่เคยได้เห็นพรรคเพื่อไทยเองออกมาเคลื่อนไหวปกป้อง หรือเรียกร้องความเป็นธรรมให้คนเหล่านี้ มีคนเดียวที่เหมือนจะได้รับความเป็นธรรมมากที่สุด คือคนที่อยู่ชั้น สิบสี่ ของโรงพยาบาลตำรวจ การนิรโทษกรรมของพรรคก้าวไกลเป็นการเลือกปฏิบัติตรงไหน ผลของกฎหมายนี้ถ้าผลักดันสำเร็จ คือการคืนความเป็นธรรมให้คนรุ่นใหม่ คนเสื้อแดง ผู้ที่เรียกร้องประชาธิปไตยทั้งหมด ไม่เหมือนการเลือกปฏิบัติให้อดีตนายกรัฐมนตรี หรือการเป็นเครื่องต่อรองทางการเมือง เพื่อใครคนใดคนหนึ่งเสียหน่อย รังสิมันต์กล่าว นายรังสิมันต์ยังกล่าวต่อไปว่า การกล่าวหาว่าพรรคก้าวไกลสร้างการเลือกปฏิบัติไม่เป็นความจริง และเป็นการใส่ร้ายทางการเมือง ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานข้อเท็จจริง นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดเป็นถึงสส สิ่งที่ควรจะทำก่อนมาพูดออกสื่อคือการไปดูเนื้อหาสาระของร่างกฎหมาย ถ้าไม่รู้ก็ไม่ควรพูด ถ้าจะพูดก็ควรไปดูร่าง และถ้าได้ไปดูมาแล้วก็จะเห็นได้ว่าสิ่งที่ได้พูดออกมาไม่เป็นความจริงทั้งสิ้น แม้ว่าในเวลานี้หากพิจารณาจากท่าทีจากบางกลุ่ม อาจจะมีท่าทีค่อนข้างเห็นด้วยกับการเสนอกฎหมายนิรโทษกรรม แต่ก็ยืนยันไม่เห็นด้วย หากมีการรวมเอาการนิรโทษความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เข้าไปด้วย เนื่องจากเห็นว่าไม่ใช่ความผิดทางการเมือง แต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความมั่นคง และมีเจตนาบ่อนทำลายสถาบันอย่างจงใจ และที่สำคัญหากมีการนิรโทษกรรมจริง หลายคนไม่เชื่อว่าบรรดาผู้ที่กระทำความผิดเหล่านั้นจะเกิดความสำนึก ยังอ้างว่าเป็นสิทธิเสรีภาพของพวกเขา ซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งลุกลามขึ้นมาอีก ดังนั้น หากพิจารณาในภาพรวมเท่าที่เห็นในเวลานี้ ฝ่ายที่มีเจตนาเดินหน้าเสนอกฎหมายนิรโทษกรรมในเวลานี้ น่าจะมีเพียงพรรคก้าวไกลเท่านั้น เนื่องจากมีทั้งเจ้าของพรรคและคนของพรรค รวมไปถึงคนที่พรรคให้การสนับสนุนถูกดำเนินคดีจำนวนมาก และคดีกำลังเดินเข้ามาใกล้คุกเต็มทีแล้ว จึงเกิดอาการร้อนรน ทำทุกทางเพื่อล็อบบี้ขอแรงสนับสนุน แต่เมื่อมองเห็นท่าทีจากฝ่ายรัฐบาล โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยแล้ว ยังเกิดอาการแหยงในลักษณะไม่กล้าหายใจแรง เพราะเกรงจะกระเทือนไปถึงชั้น สิบสี่ หรือเปล่า เอาเป็นว่าของร้อนผ่านยากก็แล้วกัน Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ